ไม่เปิดได้ไหมอะ โอ้แดงเลยชิวัน วันโอ้โห
อะไร
กินน้ำคุยเลยเหี้ยแม่งมาดูที่สัตว์ดูดิห้องแดงเลย
โอ้มันแดงเฉยๆอ่ะมึงเดินไปดิ
เหี้ย มึงจะปิดดิจะปิดดิพ่อมึงไอ้เหี้ย
โอ้มึงเดินไปดิปอย
ไอ้เหี้ย
กูเดินอยู่หลังมึงอะมึงเดินไปดิ
เดี๋ยวพอเลย อุ้ยแล้วทำไมมันอันนี้โอ้โห เงินมันทำไมห้องมันโอ้โห ดู
มึงเดินไปดิปอย หนีออกจากห้องด้านหลัง
หนีออกจากห้องเดิม
ฟังสภาพแวดล้อมว่ะ วิ่งดิปอยวิ่งดิ
วิ่งไงเหี้ย
ไอ้ยกูหลบอยู่ในห้องอ่ะปอย
ห่วย กูรักมึงเลยเหี้ย โอ้โอ้ยกูเจอแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เออ เออ เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปอยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ ว้าวตัวเหี้ยอะไรวะน่ะมา โอ้โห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  โอ้โห ไอ้เหี้ยมันตายเลย